ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะตอนนี้อยู่กับผมBonnieKungแล้วได้อยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้ว ส่วนที่ผมหายไปสัปดาห์กว่าๆเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรฮะก็ไปต่างจังหวัดเนาะก็ได้หวัดติดกลับมาด้วยนิดนึง <laughs> ก็ดูจากเสียงได้ที่ว่าเปลี่ยนไปเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ว่าไม่ได้แจ้งไว้ก่อนว่าจะไปต่างจังหวัดไปไปต่างจังหวัดเนี่ยเอ่อประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าเนาะโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Legion เซตถ่วงเกมกับถ่วงหิวด้วยเลยฮะก็คือถ่วงทั้งสองอย่างเลยทำให้เขาทั้งปั่นช้าทั้งหิวช้าไปในตัวเลยจะมี perk อะไรบ้างก็ไปดูกันเลยฮะโอเค perk แรกที่ผมจะเอาไปก็คือ perk ตะขอหายนะเสียงประสานในความเจ็บปวดโดยเริ่มเกมมาเนี่ยจะเปลี่ยนตะขอให้ตะขอธรรมดาเป็นตะขอหายนะสี่อันและถ้าเราไปจับจับเซอร์ไปแขวนครั้งแรกของเขาเนี่ยจะทำให้เครื่องที่ปั่นได้เยอะที่สุดลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ perk ที่สองก็คือรักตัวกลัวตายซึ่งถ้ายิ่งมีคนเจ็บหรือว่าล้มหรือว่าโดนแขวนน่ะจะทำให้เขาทำการซ่อมแซมทำลายและ boon totem ช้าลง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อคนฮะแต่ว่าถ้าเจ็บครบสี่คนจะโดนบวกไปอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ max สูงสุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองส่วน perk ที่สามก็คือตะขอหายนะของขวัญแห่งความเจ็บปวดก็คืออย่างเหมือนเหมือนอันแรกเลยฮะก็คือเปลี่ยนตะขอขาวเป็นจะจะเปลี่ยนตะขอธรรมดาเป็นตะขอขาวสี่อันเนาะแล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนมาที่ว่าเวลาเราไปแขวนคนเนี่ยจะทำให้เขาติดเลือดท่วมกับเบอร์หวะฮะ <coughs> ก็อย่างที่บอกฮะถ้าเราจับเซอร์ไปแขวนในเสาขาวเนี่ยจะทำให้เขาติดสถานะเหมือนหัวหมูเนาะเก้าสิบวินาทีแล้วก็ถ้าเขาฝืนถ้าถ้าเขาฮิวคนที่ลงมาจากตะขอหายนะอันนี้ลงมาได้เนี่ยไอคนที่ลงมาจากตะขอและโดนฮิวเสร็จเนี่ยจะทำให้เขาปั่นไฟช้าลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแต่ไอปั่นไฟช้าลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะทำงานแค่ครั้งเดียวต่อเกมนะส่วน perk ที่สี่ก็คือการใช้ประโยชน์ก็คือเอามา combo กับ perk ตะกี้นี่เลยฮะซึ่ง perk นี้ rework มาโคตรจะดีเลยฮะก็คือถ้าเราแขวนเซอร์แล้วใช่ไหมแล้วเขามาช่วยคนที่ไอเซอร์คนที่โดนแขวนน่ะจะทำให้พวกเขาเนี่ยฮิวช้าลงกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วิเลยนะจากแต่ก่อนที่ต้องค่อยๆเก็บ stack ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคส่วน add-on ที่ผมจะเอาไปก็คือรายการก่อปัญหาก็คือทำให้เอ่อ skill เราอยู่นานขึ้นอีกสองวิเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเข็มกลัดหน้ายิ้มเข็มกลัดหน้ายิ้มเละเทะซึ่งจะทำให้เอ่อคนที่เอาแผลลึกจากบ้านดีเดือดของเราเนี่ยออกจะทำให้เขาติดเอ่อบัวบะหรือว่าหิวยากเป็นเวลา หกสิบ วินาทีเนาะส่วน Offering ก็เอาของอีเวนต์ไปเพิ่มแต้มโอเคส่วนเกมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยฮะโอ้ดาทานทรมานเว้ยด่านนี้ก็ใหญ่อยู่นะมาเราต้องไปฟังจุกเด็กก่อนฟังจุกเด็กตรงนี้ก่อนอุ๊ยเจอคนพอดีด้วยวิ่งไปออกซ้ายเราแล้วเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงนี่ไง มีมา มีบูน โอ้โห มันหลอก โอ้โห จีนหลอกว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห ไม่ทัน มาเลยงั้น อืม โอ้โห วิ่งฉีกไปเลย ลุงนี้เดินไปด้วยเลยดีกว่า แย่จัง โอ้ย ไอ้ โอ้โห ไอ้ อีเวนต์บังว่ะ โอ้โห เข้าพอดี บ้าเอ้ย นี่ฟิวรีนานจังอะ เอา ออกมาพอดี เอาตรงนั้นสองคนพอดีด้วย เอา ถ้าได้จิ้มคนหนึ่งได้นี่ก็น่าจะการันตีล้มอ่ะ อืม โอ้ ค้างค้าง โอ้โห อุ๊ย วาร์ป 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 อันนี้มันยื้อ มันจะ มัน มันจะปั่นให้ได้ อุ้ย มันไปฝั่งนู้นแล้ว โอ้โห บ้าเอ้ย เสร็จไปจนได้เครื่องนั้น อ่ะ หนึ่งเครื่องหนึ่งคน ตามสเต็ป แต่ว่าเราช้าตอนหนึ่งคน โอ้โห มันมีไฟฉาย เมกมาฉายอ่ะ หายเจ็บเร็วจังอ่ะ ใช้กล่องฮิวกันเหรอ อืม ตรงนี้ติดหิน แค่นั้นแหละ ปึ๊บ โอเค เรื่องนี้แรงด้วย ช่วยกันเรียบร้อยแล้ว โอ้โห คิดว่ามันจะรอดักไม้ไม่ให้ผมชิ่ง แม่งเอ้ย ต้องเดินยัดอย่างเดียว เออ มันวิ่งกลับเหรอ ทำจริงดิ งั้นเราไปกระทืบเครื่อง เขามีระเบิดหลายคนด้วยนะตอนเนี้ย นี่เจอหนึ่งคน เขามีระเบิดอะ ดักดัก ไม่ให้เข้า เข้าบ้านเล็กแทนต้องวาง ไม่วางว่ะ โดดจริง อันนี้ต้องวางละ บ้านเล็กเนี่ย ไม่วาง ไม่วางก็เรียบร้อย เออ เข้าไปข้างในบ้างเรา ไปเอาผีบ้าง ปึ๊บ ช่วยกันเร็วมากนะ ตัว Windows Tech เหรอ Windows Tech อีกคนนึง อืม ตรงนี้เป็น แอล ที ไปผี อืม เพิ่งสังเกตชื่อเมกนะ กูโคตรซิกมา <laughs> คนไทยแน่นอน เรื่องนี้มีคนมาปั่นต่อ ว้าว ไม่เป็นไร เราไปซ้ำเมก <laughs> ต้องตัดคนออกตอนน่ะ โอ้ลุมฮิวกันอย่างนี้เลย เออ ผมต้องการทูแท็บเขา โอ้โห ไม่ได้ว่ะ แม่งหลบผีทัน โอ้ยไม้ แย่ละ น่าจะเข้าประตู ตรงนี้มีไม้ด้วย โอ้ย กระทืบ อึ๊บโอ้โหแหลกแหลก ออกประตูนี้ไปแล้ว คุมเครื่องก่อนแป๊บนึงไม่ได้ละ โอ้ แต่ไม่เห็นเมกนะ เมกอยู่นู่น โอ้ไม่ใช่เมกโอ้โหมันมิเคล่าว่ะ โคตรซวยเลยไม่ใช่เมกเฉยโอ้โหติดแล้วจะเดินเดินถอยหลังติดไอ้ไอ้นั่น ไอ้อะไรวะมาเป็นถังถังน้ำโคตรเวนเลย เหลือสองเครื่องแล้วอ่ะต้องรีบซ้ำอ่ะ อ่ะ ก็กลุ่มโซนสามเครื่องนั้นแล้วกันนะ โอเค quest เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวแม็กละแม็กอยู่นู่น เข้าประตู โอ้โห อ๋อ ประตูไอ้ไม้ตรงนี้ยังไม่ได้พัง พังก่อนฮะ เราไปคุมเครื่องก่อน ไม่งั้นเราซวย โอ้โห รีบไป คิดว่าเขาจะกระโดดกลับ ไป โอ้โห ร้องอะไรขนาดนั้นละเพื่อน ตรงนี้ไม่ได้ปัด เครื่องนี้มีนะ สักคนนะ วิ่งฉีกไปแล้ว มิเคล่า ไม่ใช่มิเคล่าเหรออันนั้นรีเบคก้าเหรอ โอ้โห จิ้มไม่โดนได้ไงวะน่ะ มาตรงนี้พังไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปผี หวังว่าจะไม่มีทางหลังนะ สวย คิดว่าจะทูแท็บรีเบคก้าได้ปะ วิ่งตรงอย่างเงี้ย ได้ <laughs> ทูแท็บได้ เออคิดว่าจะไม่ได้ทูแท็บซะแล้วในที่สุดก็ได้ทูแท็บ สาวขาว ไปเอาผีก่อน มันแหลกไงก็ขออภัยด้วยนะครับ รีเบคก้าครั้งแรกนี่ว่า วิ ตัวติดนิดนึง มาครับ น่าจะกำลังไปช่วยกันครับ ทางผิดทาง อ๋อฮิวกันอยู่ น่าจะปั่นเครื่องนั้นอยู่นะ แต่เราคุมสามเครื่องนี้ได้ ไม้บ้านเล็กยังไม่เสีย นั่นไงจริงด้วยปั่นเครื่องนั้นจริงด้วย มากระทืบ โอ้โห ยังจะมีระเบิดแสดงว่า perk คนที่เอามาก็คือรีเบคก้าชัดเจนเลย เมื่อกี้ใช่เม็กปะ มันเป็นรีมันเป็นไอมิเคล่าวะไม่ใช่เม็ก เม็กเข้าไปในประตูครับ รีเบคก้าอยู่นี่ โอ้ไม่ทันอืม ตัวมันไหลเข้าไม้ไม่ไอ้น่ะเราอะ เอ่อตัวมันไม่ได้ตัวมันไหลเข้าไม้ไม่ถึงเออ โอ้ นะ บังคับเขามาช่วยไก่จากเครื่อง รีบวิ่งไปก่อน เมกมีระเบิดรู้ผมรู้แค่นั้นว่าเมกมีระเบิด ปั่นเครื่องนี้เมคล่า เสียเชิง อุ๊ย อะไร มือถือเหรอไม่ถ้ามือถือมัน จับเครื่องไปแล้วนี่ ปาระเบิดแน่ ยังไม่ตายจริงด้วย เมกแม่งซ่อนเลยไง เมกแม่งแบบใกล้ตายปุ๊บแม่งซ่อนหนีไปเลย เดี๋ยวผีครับ โอเค ช่วยกันแล้วโอเค แต่ยังติดอยู่ช้าอยู่นะ ตอนนี้คือแขวนใครก็ตายหมดเลยฮะ เมดิก้ากลับมา อยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ นู่นอยู่นู่น อืม วิ่งไปตรงนั้นเร็วดีจัง เมกเมกเมก โอ้ บ้าเอ้ยมันหลอกว่ะ ได้เราเล่นได้เครื่องอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เขามีทางเดียวคือ ไม้ จะป่าผีไปเลยดิ ดีเบก้าเข้าไอ้นี่เอ่อมิติ พังไม้แล้ว นี่ไงดีเบก้า ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อ๋อ น่าจะอยากเก็บไอ้ไอ้นี่แน่เลย ไอ้อะไรนะ อ่า ระเบิด แต่ว่าไม่รู้ว่ากดอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เหลือมิเคล่าฮะ มิเคล่าน่าจะไม่ช่วยแล้วก็ รอของ ผมว่าน่าจะใช่ เฮ้ย ใช่ไหมวะ ใช่ใช่ใช่ นี่ไง คิดจะเนียน โอ้ เวียน เขามีระเบิด ไม่รู้ว่าไปไหนละ เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว ยังอยู่ตรงนี้อยู่ มีทางเดียวคือไม้ มีทางเดียวคือไม้ ไม่ได้วนหรอ วนรอบไกล เออ วางไปเลย ไม้บ้านเล็กเนี่ย เห็นเหมือนตะกี้เหมือนเห็นวิ่งออกขวา นั่นไง ขึ้น balance เหรอ จะไม่เห็นได้นะเนี่ย balance จริงวะ ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า จะเข้าประตูมิติ ไม่ให้เข้า มา ไป มาฮะ ตรงโล่งๆ ฆ่าเลย โมลี่ เรียบร้อย แล้วก็จบเกมก็พิมพ์ไปฮะ จี จี เพื่อเป็นมารยาทนะฮะ โอ้มีเข็มแดงด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาได้ใช้เปล่า เขาต้องใช้อะไรเข็มแดงเลยนะ ต้องได้ใช้ละ โอเค จริงๆผมอยากเล่นสองเกมมากเลยนะ แต่ว่าด้วยสภาพผมเนี่ย <laughs> เจ็บคอแล้วก็ไม่สบายนะ ก็ผมขอตัวแค่เล่นเกมเดียวก่อนแล้วกันนะ วันนี้ เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ คือแบบ เออเล่นไปแล้วแบบแบบมันเจ็บคอไปแบบมันทรมานมากเลย ก็ยังไงก็วันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ